สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องสุขุสุขคนครับมื้อนี้มาพบมาพ้อกับช่องฮักนกชาแนลครับ คือเก่าแหละครับ มีแต่แนวแซ่บๆมาฝากพี่ตอนน้องเฮาอาหารตามฤดูกาลครับเพิ่นว่าเป็นเห็ดตาบครับเห็ดตาบเพิ่นว่าเบิ่งเอิ้นคือกันอยู่บ่ล่ะครับเห็ดตาบเด้นี่ดอกใหญ่ๆครับเป็นเห็ดตาบพานทางบ้านพ่อดำเอิ้นบางคนเพิ่นก็เอิ้นเห็ดปวก <laughs> ส่วนมากเพิ่นก็เอิ้นเห็ดปวกแหละครับเบิ่งดอกใหญ่ๆแกงครับมื้อนี้แกงซดน้ำโกโก้ครับแกงใส่ผักอีตู
ผักน้องตู่พ่อดำ
เบิ่ง อู้มีแต่ดอกใหญ่ดอกใหญ่แฮงครับเห็ดทางบ้านพ่อดำเมือง <laughs> ให้พี่ให้น้องเฮาเบิ่งใกล้ๆแกงใส่ผักนางตูซะบ่
น้องตู่
โอ้ ผักน้องตูใส่ส้มนี่สิเป็นทั้งส้มผักติ้วครับแซ่บๆมื้อนี้หอมน้ำปลาแดกมีหุยใส่กันกับอันผักอีตูพี่น้องเอ้ยกินกับข้าวไหม้
ข้าวไหม้
ข้าวไหม้ ข้าวไฟไหม้หม้อ <laughs> มาแซ่บๆนำกันครับ
ตอนแรกคิดว่าเป็นข้าวจี่
เบิ่ง พ่อดำลองเบิ่งดอกใหญ่ๆก่อนมันสิเหนียวหรือว่ามันสิบ่เหนียวนะครับมาลองเลยแซ่บๆนำพ่อดำ
ข้าวไหม้
หวานครับพลอย
บ่เหนียว
มันยำกึดๆเลยพี่น้องเอ้ย
นี่
เมนูก้อยก็แซ่บเพิ่นว่าน้องกันกับน้องวุ่นบ่ได้มานำครับมื้อนี้แซ่บๆสองคนกับคนจอยดอกจุ๋มงามมึงเนี่ยขออนุญาตยุบเอาด้วยครับกึดเนาะว่าสิเหนียวบ่เหนียวเด้อครับ
อุ๊ย
โอ้ยไอ้สดมันฮ้อนเย็นซ้ำ <laughs> อุ่นกำลังอุ่นๆครับแกงแล้วไม่ไหม้ครับมื้อนี้
อุ่น อืม
ได้ผักสไลด์ใส่น้ำครับออกขมจักหน่อยมึงสดน้ำแซ่บๆครับ คนจอยให้จักโลครับ โอ้ย เบิ่ง ตีนยาวๆครับ บางบ่อนเอิ้นเห็ดตาบ บางบ่อนเอิ้นเห็ดปวก ประเทศอันเดียวกันครับ
แซ่บๆแบบนี้ ให้แสนโลไปเลย
กินแกงเพียวๆครับมื้อนี้ บ่มีแจ่ว แม่นบ่ นี่ครับ เพิ่นว่าอยู่อีสานบ่อึดแนวกินครับ กินได้เบิด
เสียงกึดขึ้นเลย
ดอกใหญ่ๆนี่หวานครับ เบิ่งความจูม ย่างไปเหยียบห้วยว่ามันสิปักตีน เดี๋ยวจักมื้อพ่อดำได้อีก เดี๋ยวพ่อดำก้อยสู่กินครับ ก้อยเห็ด แกงเป็นดอกเลยครับ บ่ต้องจีก ส้มปุยรวย มื้อนี้ทางเข้าบ่ปานใดเด้อ มึงนะครับ อ้ว อ้ว <laughs> ดอกอ้ว พ่อดำกินอ่างอีกแล้วครับ พี่น้องว่าอยากกินนำ ลองเบิ่งครับ คำพ่อดำได้ ลองสั่งไว้เบิ่ง เดี๋ยวพ่อดำหามาขายให้ <laughs> ขายเอาเงินพี่น้อง ผู้บ่เคยกินลองเบิ่งครับ เห็ดตาบฟานหรือว่าเห็ดปวกฟานเพิ่นว่า กินกับคนจ่อยสองคนครับ บ่ปากบ่ติง
แซ่บปานนี้ พ่อดำก็กินเบิดสิ
หาข้าวหาน้ำมากินครับ กินพร้อมพ่อดำ เดี๋ยวทางพี่พ่อดำสิกินเผื่อ <laughs> ดอกงามๆทางนี้
แกงเห็ดตาบกับข้าวไหม้
<laughs> เอาโทรศัพท์ไปซ่อมครับ ให้คนจ่อยเฝ้าหม้อข้าวให้ เฮ็ดไฟไหม้หม้อพี่น้อง <laughs> เบิ่ง พุ้นน่ะ ตีนยาวๆ อาจสิมาคำแหนงหน่อยครับมื้อนี้ แซ่บๆแบบอีสานอีหลีครับ ล้างสองน้ำสามน้ำครับ มันจั่งบ่แหย่ พี่น้องบางคนว่าย้านแหย่ว่าซั่น คันซื้อนี่ก็แพงอยู่ครับ โลหนึ่ง แต่มีแต่ดอกอันนี้เลยพี่น้องเอ้ย ขนเหม็นเพิ่นว่า สอนสอง คันแม่นว่าก้อยก็สิอีกแบบหนึ่ง คุณจอยนี่ โอ้ยครับ
อืม
ดอกใหญ่ๆ น้องวุ้นบ่ทันมาแต่โรงเรียนครับ เดี๋ยวสิจ่งมาให้เพิ่นกินนำอยู่ดอก ปีนี้ลาวก็ทันละกินคือกัน <laughs> แม่นกก็ทันละกินเนาะ
แม่นจ้ะ
เป็นไดเฮา อิ่มอยู่
อิ่มจ้ะ
เอา อิ่มไม่ว่าแท้
เอากินอีกก็ได้
เอาอีก เนาะ เบิ่งดีกว่า มีแต่ดอกงามๆครับ บ่แม่นพ่อดำขี้คุยได๋ กินสองคนก็แซ่บสองคนเพิ่นว่า ผักน้องตู่อ่อน หวบเข้าไป หอม ดอกแคนๆตันๆ สดน้ำโกกๆเลยครับมื้อนี้ <laughs> แซ่บๆ ฝากตอนพี่น้องเฮาครับ เอาพอดีแซ่บๆเนาะ สองคนมื้อนี้ ได้มาก็ประมาณเกือบ 2 โลพู้นแหละครับ เพราะว่าติดซิงเบิ่ง <laughs> ว่าสิพาพี่น้องมาเลาะใส่เบ็ดอยู่ครับนี่ บรรยากาศยามมื้อแลงเฮา ข้าวเขียวครับ เพิ่นเอิ้นว่าข้าวกำลังกินปุ๋ย แต่ว่าทางบ้านพ่อดำฝนทำบ่ตกครับ บ่ตกมานี่ 2 อาทิตย์ 3 อาทิตย์แล้วครับ ฮ้อน ฮ้อนเอา มื้อใดก็เอา คือฝนสิตก เสียงฟ้าฮ้องก็บ่มี แต่เก่าฟ้าสิฮ้องบ่มื้ออื่นก็มื้อฮื้อว่าซั่น เดี๋ยวนี้มิดครับ <laughs> บ้านพี่น้องเฮาได้ครับ ฝนตกดีบ่น้อ ข้าวน้ำซ้ำปลางามแล้วบ่ครับ มิด <laughs> มิดเสียงตอบรับ เอามื้อนี้ก็จังใดก็ขอฝากพี่น้องด้วยเด้อครับเด้อกดไลค์พ่อดำแหน่เนาะพอได้เป็นกำลังแรงอกแรงใจครับ คุณจอยซอยกันเว้า
ฮะ
เปลี่ยนคิวเปลี่ยนคิว
ฝากพี่ฝากน้องกดไลก์กดแชร์กดติดตามให้น้องวุ้นน้องวายน้องกันนำเด้อจ้า แต่ว่าน้องวุ้นกับน้องกันอยู่เรือนบ่ได้มานำ
<laughs> เอาแซ่บๆมื้อนี้ก็ลัดค่ำครับก็อาจสิมืดแหน่จักหน่อยเนาะพี่น้องเนาะโอ้ยเฮ็ดจั่งใดแหละมื้อหนึ่งมื้อหนึ่งก็พาลูกมากินนะครับเฮ็ดมื้อละคลิปได้พี่น้องเอ้ยบ่ได้เฮ็ดหลายครับ มันสิอิ่มเนาะ
แม่นจ้ะ
<laughs> เอาพอดีแซ่บๆครับฝากตอนพี่น้องเฮามื้อนี้เป็นไดแล้วมืดตื้อๆอยู่บ่บ่มืดปานใดเอาผู้ที่กดไลค์กดแชร์แล้วก็ขอให้มีความสุขความเจริญครับคิดสิ่งใดหวังสิ่งใดสมความมุ่งมั่นปรารถนาครับผู้ที่บ่ทันละกดไลค์ก็ให้ร่ำๆรวยๆคือกันครับ ก็สนใจก็อย่าลืมนะครับเด้อทักไว้ใต้คอมเมนต์ครับเบิ่งดอกใหญ่ๆงามๆนั่นนี่แหละครับมีครับมีทางบ้านพ่อดำ
พ่อดำสิไปเก็บบ่
แม่นพ่อดำสิไปเก็บมาขายให้ <laughs> ครับพี่น้องอยาก
ขี้โม้อีกแล้ว ขี้โม้
อ้าวไปสิไปตัวพี่น้องเนาะแม่นบ่ ครับเขียดน้อยหองยามมื้อแลงบรรยากาศทางบ้านพ่อดำเอามาก็กินบ่เบิดดอกครับอันนี้เอามาฝากน้องวุ้นแหน่ฝากแม่นกแหน่เนาะกินนำกันครับแซ่บๆครับปีหนึ่งก็สิมีบ่ดูดอกปีละเทื่อหรือสองเทื่อแต่ว่าเมนูก้อยนี่ก็แซ่บก้อยใส่อันก้อยใส่หยังล่ะ
ไข่
เว้ยแม่นก้อยใส่ผักบัวหัวหอมครับใส่บักพริกมักนาวนะครับ
อ๋อ
เขาเอิ้นว่าก้อยเห็ดตาบคอมเมนต์มาก็ได้ครับบ้านพี่น้องเฮาเอิ้นบ่คือทางบ้านพ่อดำก็บอกกันเข้ามาแต่ว่าทางบ้านพ่อดำเอิ้นเห็ดตาบหรือว่าเห็ดปวกนะครับโอ้อีกอย่างหนึ่งพ่อดำเคยได้ยินอยู่เพิ่นเอิ้นว่าเห็ดโคนเพิ่นว่า
คนเหม็น
แม่นใต้คอมเมนต์ไว้ครับบ้านพี่น้องเฮาเอิ้นว่าเห็ดหยังก็ดีบางบองบางบอนเอิ้นบ่คือกันครับแต่ว่าเห็ดคือกันเพิ่นว่า <laughs> เอ้ามื้อนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้ครับแซ่บๆนำพ่อดำก็ได้มื้ออื่นจังมาพบพ้อกันใหม่ครับสำหรับมื้อนี้ก็ขอขอบคุณครับ